คลิปนี้ผมจะเล่นเกมรับโดยกดปุ่มเดียวคือปุ่มนี้โดยไม่บังคับนักเตะเลยใน rank Division หนึ่ง จะบดบี้ฝ่ายตรงข้ามได้แค่ไหนและจะโดนแทงหลุดง่ายหรือเปล่าไปรับชมครับ Let's go เอาเลยครับผมกราบสวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผมโดยคลิปนี้นะฮะผมจะกดปุ่มแย่งบอลปุ่มนี้ เพียงปุ่มเดียวนะครับทุกคนนะฮะโดยที่ไม่บังคับนักเตะเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมใน rank Division หนึ่ง ทุกคนคิดว่าจะได้ไหม นะครับผมจะสามารถสกัดฝ่ายตรงข้ามและแย่งบอลฝ่ายตรงข้ามได้โหดแค่ไหนครับผมแล้วผมจะโดนยิงกี่ลูกคลิปนี้ฮะไปรับชมครับทุกคนนะ let's go สนับสนุนโดย CookieLand Shop เติม eFootball ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop CookieLand Shop CookieLand Shop และ CookieLand Shop ฝากกันด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย จะ rank ไหนเนี่ย และนี่ครับโอ้โหเจอ rank อันดับ หมื่นสองพัน นะฮะ แบบนี้ เขาจะแก้เพจเราได้หรือเปล่านะครับผม มาดูทีมกันเพื่อน นี่ครับทีมเรามากับดีครับ สองกองหน้า โหดอันตรายลุงลูมตัวเล็กครับผมและหน้าอีกตัวหนึ่งครับผมจะเป็น เปเล่ปอประมุกไม่ใช่ <laughs> เปเล่ที่ไหนนะไอเปเป้ที่ไหนล่ะเปเล่ครับผม นะฮะมากับเน็ตเวท box to box ยิงโคตรคมโคตรอันตรายและตัว bug สุดอันตรายฮะ อันเดอร์เปโรโคตรจัดใครยังไม่ดูคลิปไปดูในเพจผมได้นะ นะครับผมกับกลางรับสุดบี้สุดอันตรายดูนะตัวเนี้ย กับการแย่งบอลโดยปุ่มเดียวครับตัวเนี้ยอันตรายสุดแล้วแม่งบี้จัด แค่นั้นแหละข้างหลังผมบี้ไหวหรือเปล่าไม่รู้ฮะเรารับชมแล้วกันนะครับผมกับสำรองนะฮะเด็ดเด็ดดวงดวงทุกตัวนะครับ โอเคหัวเราค่อนข้างดีนะฮะทีมฝ่ายตรงข้ามว้าว หน้าคู่ครับรูมเก่ากับ โอเว่นเก่า แล้วเจอกับมาซี่ร่างนี้ค่อนข้างโหดนะครับผม หลายๆตัวค่อนข้างดีนะฮะและเป็นยังไงครับผมไปดูในเกมดีกว่า let's go
A few moments later.
มาเลยครับผมมากดปุ่มเดียวฮะตามที่เราบอกกันเลยโดยที่ไม่บังคับนักเตะนักเตะอะไร นี่ก็โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยไม่โดนครับผมโทษทีฮะเบียดได้นี่อาจจะเป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ทุกคนอาจจะขี้เกียจแย่งบอลไง แต่สูตรนี้เขาบอกเลยว่าใช้งานได้ฮะแล้วเราสวนแล้วเราสวนไง แล้วดึงครับผมดึงแล้วแทงต่อให้เพื่อนแล้วปาดถนนแล้วก็เรียบไม่โอ้โห ไม่เรียบฮะกดปุ่มเดียวผม ปุ่มเดียวครับเพื่อนเอาดิ pressing อย่างเดียวอะนะครับโดยพี่ไม่แย่งเลยนะฮะดูมือเดียว นะครับโดนดิเพื่อนดู แต่ไปครับสวนนะสวนกลับแบบอันตรายสุดๆแต่ตอนนี้มีคนวิ่งครับไปเลยครับพาวเวอร์เน็ตเวทเสาแรกขออนุญาต ติดบล็อกไปนิดนึง นิดเดียวอ่ะเพื่อน แล้วลูกมูมา บอกก่อนนะครับสูตรนี้ใช้ได้นะเพื่อนแต่ไม่ใช่แบบไม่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 ได้บังคับเลยอะก็แบบแย่อยู่นะ กลับมาผมบี้เดียวฮะบี้อย่างเดียวไม่สนโลกกับเพื่อนและส่วนเลนดับบรรทัดแล้วก็ปั่นแบบนี้โอ้โหเซฟได้เฉย ติดลาหมอนี่ฮะบี้อย่างเดียวฮะ บี้อย่างเดียว บี้อย่างเดียวและเรียบร้อยครับผมแบบนี้ฮะและเรียบร้อยไหมเข้าขวาหลอดม่วงม่วงไม่ได้ครับบี้ฮะบี้ ตัวเลสถึงหน่อย บี้ครับบี้อย่างเดียวฮะ บี้อย่างเดียว แย่งบอลแบบไม่ต้องดักไม่ต้องใช้สมองสมอง <laughs> แย่งบอลแบบคนขี้เกียจน้องก็เห็นหรือเปล่า นี่อย่าโดนดิไอ้หนูออกข้างครับ ละมวนฮะและซัวเรสวิ่งครับผมเอาชิส่งซัวเรสไอเวน บี้อย่างเดียวฮะไม่สนโลก วิ่งบี้อย่างเดียวสวยอ่ะเพื่อนไปเล่แทงไปฮะตบเข้ามาหักปุ๊บ แล้วไปเล่อุ้ยไม่ได้วะ บี้ให้หมด ไปเพื่อนบี้อย่างเดียวครับให้เขาชิงกันไป ที่ให้น้องแทง โทษทีนะ <laughs> แย่งวันแบบแบบคนขี้เกียจรู้จักปะ ไม่ต้องดักผมหรอกเพราะผมเห็นซัวเรสวิ่งเอ้ย วิ่งไปไหนอะ ผมว่ามันน่าจะโยนผิดลายนะ <laughs> บี้หมดอะไม่สนลูกใครอะไม่สนด้วย แทงออกข้างหรือเปล่าแล้วยังไงครับโอ้ยโอเว่นเร็ววะ เร็วเหรอเร็วเหรอเห็นเปล่าซัวเรสอะเห็น ใจเย็นฮะ link up ผมไม่ได้ตัวนี้ให้แทงพี่ให้น้องแทง โดนหมดอะบี้หมดอะ จริงแกะหลุดก็เอา แกะหลุดก็เอาเพื่อนแค่นั้นแหละโอ้ชิบหายแล้วผิดอันนี้ผิดเองฮะอันนี้พลาดเองโดนเลยครับ โอ้โห บี้ไม่โดนฮะโดนลูกพลาดเอง เอ้ย โคตรเดือด เห็นว่าการบี้นี่ฮะใครขี้เกียจแย่งบอลนะครับสูตรนี้ใช้ได้ผลนะ แต่ <laughs> ถ้าเจอคนม้วนมันเป็นนะฮะก็โดนอยู่โดนอยู่ดีนะครับ คนแกะบอลไวๆนะโดนโดนอยู่ดีนะฮะ แต่ใครแบบแกะบอลไม่ค่อยจะไวเนี่ยช้าหน่อยเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ที่จะแบบโต้กลับได้ค่อนข้างไวนะครับผม เนี่ยได้ได้คำม้วนเป็นนะเราโดนแน่นอนนะครับ บี้หมดอะ ให้อ่านโดทีนะฮะ แค่ปุ่มเดียวก็เสี่ยวได้น้องไม่ต้องแบบคิดมงคิดมาก นะครับ มันคือการ pressing เพื่อน เมสซี่โยนมาหกทิ้งอะเอ้าเฮีย เกือบโดนไม่โดนครับ เมื่อกี้เอ็ดก้าผมไม่ถึงว่ะมันข้ามหัวเอ็ดก้าเห็นปะเอ็ดก้าขึ้นแล้วนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกตลอดนะว่าทีมผมแม่งขาดกลางตัวสูงอะถ้าได้วีล่ามาเอ็ดก้าน่าน่าจะสำรองนะฮะ เกียร์ โดนอีกแล้วอ่า สูตรเดิม โดนซะ แต่เราแก้ได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน การเล่นนะเพื่อน
Two added
รีบร้อนทำไมวะแทง
indicated.
แทง แทง ไม่โดนฮะ บี้เดียวฮะบี้ให้รู้จักอ่ะ รู้จักอ่ะบี้ให้รู้จักอ่ะ โอ้ยแล้วจบครึ่งแรกครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ comeback ด้วยการบี้เพื่อน แต่ครึ่งแรกจริงๆเราก็พอใช้ได้นะครับเมื่อกี้แต่คือแค่จบสกอร์ไม่ลงจริงๆนะ มีหลายโอกาสหลายหลายหลายจังหวะนะครับ
Exciting one too. We're about
ถ้าจบลงนะบอกเลยโคตรสวย
lottery numbers.
นะฮะ
Please watch the screen if you have a ticket.
ใช่ของจริงแต่เมื่อกี้คือเขาน่าจะ ทำการ pressing แกะเราได้แล้วนะครับผม แกะได้แล้วยังไงเหรอก็ press ต่อสิจ๊ะ บี้หมด อ่าเราเราได้บุกครับไม่เกี่ยวกันนะ รู้แบบนี้แล้วเขายังไม่กันตัวนี้ผมผมก็แทงต่อไปเอาไม่ได้ บี้ต่อครับส่งมันช้าโดนนะเพื่อน ส่งช้าโดนนะเพื่อนบี้ครับบี้บี้ให้หมดและได้ครับผมจังหวะนี้ฮะ แล้วหมุนฝั่งนู้นแล้วแทงไปแล้วเพื่อน จังหวะนี้ถ้าแทงต่อเสาสองแล้วก็โอ้โหไม่ได้ครับ มีคานาวาโร่ฮะยืนค่อนข้างดีครับผม เอาชิงก่อนเพื่อนเออไปตัวรู้ตำแหน่งวะ กูบี้หมดอะกูไม่สนโลกหรอก ไม่สนโลกหรอกแค่นั้นแหละ อย่าช้าให้พี่เห็น พี่บี้เลยเทหมดน้อง เอา อ่ามาแล้ว นึกว่าหายไปไหน กดบิ้งเดี๋ยวครับ ไม่มีคำบังคับน้องตรงน้องเตะเหนื่อย บังคับทำไมให้เหนื่อยนะจ๊ะโดนดิไอ้หนูก็ตัวนู้นวิ่งครับผมป่าอะไรครับผมหลุยซัวเรสฮะดักหรือเปล่าแล้วก็จะแทงแบบนี้ไม่แทงครับแล้วเข้าขวาแล้วปั่นโค้งโค้งโอ้ยไม่เข้าไอ้เหี้ย เฮ้ยวัยรุ่น <laughs> เฮ้ยหลายโลกนะหลายหลายลูกนะอันเนี้ย บี้ครับบี้ฮะบี้เอาแล้วไง ดีครับเมสซี่โอเคนี่ต้องบังคับแล้วฮะ ตัวกลางอึ๊บ อึ๊บตัวนู้นอึ๊บตัวกลางอึ๊บ วนมาครับแล้วป่าเลยครับลุงรูมาแบบนี้ หวานเจี๊ยบหรือเปล่าแล้วเอาจานกระตุกได้อยู่ไหมเรียบร้อยฮะ ตามมาแล้วครับผม กระตุกเฉยเมื่อกี้ ตัดเฟกนะ มาแล้วตามลูกหนึ่งนะฮะบีต่อเพื่อน บีให้รู้จักเว้ย บีให้รู้จักบีรู้จัก กูพูดบีกี่รอบแล้วเกมนะ บีรู้จักบีป่ะ ให้เขาชิงก่อนเอ้าพลาดนี้ก็โดนไอ้หนุ่ม กลางครับผมตรงนี้นะฮะ และแทงลูกโอ้โหแทงหลุดนะเมื่อกี้เอาบอกก่อนลายการวิ่งดีมากนะครับ ตัวนู้นโอเครู้กันเพื่อนรู้กันเพื่อนวนมา และแทงตัวไกลครับไปเลยครับลุงรูมา โอ้โหลุงรูครับหลังเจอเขาทีเดียว บีเพื่อนบีให้หมด บีให้หมดบีให้หมดตัวนู้นหลุดว่ะไม่หลุดครับผม หลุดรายการเลยเถอะเลยเถอะเพื่อนคืน โดนตัวไกลครับเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดน ออกปะ ออกไม่ออกไม่รู้แต่ผมส่งก่อนโอเค และซัวเรสผมวิ่งฮะไปเลยครับผม โอ้โหบันไดวิ่งวิ่งรอเลยวะ นี่เจ็ดสิบหกครับ ขอเสมอก็พอเกมเนี้ย อ้าวกลาง ตัวไกล โอ้โหจะมันหนักดักนะถึงได้ไงวะ เมื่อกี้คนละเส้นเลยนะฮะ ก็บี้หมดอะก็แตะมาก็แตะมา อึ๊บโอ้โหโอเคไม่โดนครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับทุกคน หนึ่งลูกเพื่อตีเสมอถ้ากูยิงเข้าตั้งแต่แรกนะมัน นำและหลายๆลูกนะครับที่แบบมันนิดเดียวอะแต่โกเซฟบ้างเสาช่วยบ้างนี่ครับ อ่าบุกเต็มกำลังฮะ จริงๆจะเอาซอนนะครับแต่ตรงนี้ต้องเอาปาเป้วะ ต้องเอาตัวคล่องหน่อยนะครับผมแล้วก็ ตัวหนึ่งเป็นใครดีวะ หลังผมต้องเปลี่ยนเว้ย หลังผมเอากุนเด้เลย ลูกกลางอากาศผ่านครับผมเปลี่ยนมั่ง แล้วก็ เอาเกมบุกเอาเปลี่ยนครบห้าตัวยังวะหนึ่งสองสามสี่ บาเรล่าเพื่อนฝากหน่อย มาครับฝากบาเรล่าฮะ เอาไว้บี้เว้ยทุกคน บี้สถานเดียว โยนไปเลยครับผมจังหวะนี้ฮะหก ไป บี้ครับผมบี้ให้หมดนะฮะบี้ให้หมด เอาชิงกันไปเราบี้สวย แหละ เปิดมา ไปเลยครับผมจังหวะนี้ฮะเรียมเอ็มปาเป้แล้วก็ขออนุญาตจบสกอร์ได้โอ้โห ไอ้ชิติดเซฟ ขยัดเสาแรกขึ้นแบบเสียบสามเหลี่ยมเลย โอ้ my god ทุกคนฮะลูกที่เสมอยังไม่มา ลุงหม่งเพื่อนต้องขอ ลุงหม่งแล้ววะตุลามตุลามลูกพ่อ ตุลามลูกพ่อตุลามลูกพ่อโอ้โหติดใครเนี่ยมันสูงชิบหาย กลางครับ นี่ฮะ บีอย่างเดียว ให้มันแตะบอลไปสวยบีเพื่อนเอาแล้ว ส่งไปเลยครับมินิมอลฟินิชชิ่งเอาพาร์ทนี่ว่ะ บีครับบีครับเขาโทษสามนาทีว่ะ ได้ปะวะ ได้ปะวะเนี่ยหลุดแล้วน่ะหลุดแล้วน่ะ ต้องเอาบังคับไปหนึ่ง <laughs> แอบบังคับไปหนึ่ง โดนโดนไหม และโดนฮะ บีอย่างเดียวครับผม เป็นอย่างหนึ่งที่ใช้ได้ทุกคนแต่ ใช้ได้ในแรงค์ดิวิชั่นหนึ่งไหม อาจจะยังนะ อาจจะได้บ้างครับผมในบางจังหวะนะฮะแต่บางจังหวะเราควรควบคุมเองด้วยนะฮะอันนี้มาเล่นให้ดูนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคอะ บี้ใส่อย่างเดียวครับดู เนี่ยแล้วถ้าเราโดนเขาม้วนเนี่ยถ้าเจอคนม้วนเก่งๆหน่อยนะครับเละครับบอกก่อนนะฮะอันนี้คือแบบเขาอาจจะแบบ เรื่องการม้วนอาจจะแบบยังไม่ค่อยใช่มันเรียกว่า ไม่ค่อยใช่ทางเขานะฮะทางเขาอาจจะเป็นการชิ่งมากกว่านะถ้าชิ่งเลี้ยงนะโดนเราบี้เละแน่นอนนะครับผม เกมนี้แพ้ไป นะครับแต่บี้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่ามันใช้ได้นะครับ แต่ก็มันนะมัน เกมนี้กูแบบ เสียดายหลายๆลูกเลยทุกคนมันควรได้นะครับ บี้ยับยับอะนะ แบบแมตช์เขาเป็นลีโอเนลแมสซี่นะครับผมน่าจะ assist และยิงด้วยนะ ของเราเนี่ยฮะคานไฮ นะครับ มันเกมนี้ถือว่ามันนะครับแต่ตัวยิงผมใครวะเมื่อกี้ ยิงได้ปะลืมละใครยิงวะนี่ครับบอกเลยว่าสนุกมากๆครับกับเกมนี้ฮะเอามาให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าการบี้แบบนี้ครับการ รับแบบนี้นะฮะมันใช้ได้ไหมพอใช้ได้นะครับแต่สำหรับดิวิชั่นหนึ่งผมว่าต้องควรดักด้วยนะครับผมหรือสองอันเนี้ยบางคนก็ เป็นสไตล์แบบเรื่องการควบคุมบอลแล้วม้วนเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับผมก็ดูแล้วแต่คนคนไปที่เราเจอนะครับผมถ้าใครอยากเล่นแบบลาขี้เกียจแบบนี้นะฮะก็ต้องศึกษาดูฝ่ายตรงข้ามกันด้วยนะครับ <laughs> โอเคป่ะ แต่สรุปเลยว่าเรื่องการบี้ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแหลมๆเลยเพื่อนอันเนี้ยแต่คือมันอยู่ฮะถ้าเกมนี้เราแบบไม่ยิงแบบติดเซฟบ่อยหรือว่าชนเสาเนี่ยอาจจะแบบมีโอกาสชนะหรือว่าเสมอได้เลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ฮะหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมฮะจัดทองราคาถูก CookieLand Shop นะครับฝากกันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ